ใหญ่แล้วเนาะ <laughs> ซดหอมดองกันอันดับแรก มาพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อ มื้อนี้พามากินตำขนมเส้นซั่วใส่กับอันทะเลนะคะ พี่น้องค่ะ มีทั้งกุ้ง ทั้งแซลมอน ทั้งปูนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่กันมาเลย กินกับหยัง กับอันฟันฟ้า แล้วก็กับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ พี่น้องค่ะ ป๊าด หน่อไม้ฝรั่งเจ้าคือใหญ่แท้เอื้อย ว่าซั่นว่า เอ้ย ใหญ่แล้วเนาะ <laughs> ใหญ่ปะ เออ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ พี่นะ นั่นแหละค่ะ วางไว้คือเก่า อันนี้คืออันฟันฟ้าพี่น้อง อันฟันฟ้า เออ เหมือนอันเสือวัสดุเขาบ่ได้เพาะนะคะพี่น้องค่ะ อันนี่มาหอมดอง นี่เปิดออกมาหมุนติ้วจังซี่แล้วก็นี่พี่น้อง จกออกมา โอ้ เขาบ่ใส่ซ้อนแน่เนาะเบิ่น ว่าซั่น <laughs> กินผู้เดียวดอกพี่น้อง เฮ็ดไปโลด เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั๊ว ว่าติ <laughs> ใจเย็นๆ ลูกพี่ ใจเย็นๆ เว้าหลายหมู่ด่าเด้พี่น้อง หอมดองค่ะ บอกเจ้าของเลยพี่น้องใจเย็น ฟ้าวฟ้าวยามมันเฮ็ดคลิปอะ เป็นอีทักอีทันแม่นบ่ ฟ้าวนำหมู่เจ้าอะ ย้านแบบว่าจักเฮ็ดหยังลีลาจั่งซี้หั้นแหม เออ นั่นล่ะ มาเด้อบัดนี้เด้อ ว้าย เอ้า น้ำตำบักหุ่งข่อยคือบ่ไหลมามื้อนี้ ไปนำขนมเส้นหมดแล้วบ่ ซดหอมดองกันอันดับแรก แซลมอน มาพี่น้อง ไงฮะ พันเลยกับขนมเส้นพี่น้อง มาคำใหญ่เห็นว่าคำเนี่ย กินได้บ่ ได้ยินเสียงอีกาบ่ มา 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 อันเพิ่นฟ้า พี่น้อง เป็นฝอยๆ แบบเนี้ย ลาวใส่กับขนมเส้นพี่น้อง กุ้ง ซิมตัวอย่างพี่น้อง มา กุ้งไปเลย กุ้งยังมาหางด่วนพี่น้อง <laughs> มันแข็งค่ะบัดนี้ อันแช่ของฟรีซไว้ มันได้ขาด กุ้งม้วนขนมจีน กินเลยนี่พี่น้องค่ะ กินแล้วเยอะเหม็นเหม็น เออ แม่น่ะไปเอาน้ำแม่แม่เนี่ยนะ แม่อื่นกลางอัน เศษอีปูคือไดบุซุมมันกากมันแหมเป็นบาดข้อจืดบัดนึง แม่นสิบ่ตายบ่ วางไว้ลูก ขออนุญาตกินน้ำ แซ่บพอไหม คันช่วงใดแบบยามกินอะเว้าดูๆน่ะ จั่งว่าอารมณ์ดี <laughs> คันมื้อใดกินอย่างเดียวคือสูนให้ผัว <laughs> บ่มีฟีลนะ เออบ่มีฟีลสิมาโสทนาพี่น้องกินอย่างเดียวแก้เครียดเออว่าซั่น คันมื้อใดแบบโซดีๆเว้ากับหมู่นี่ก็แสดงว่า อันอารมณ์ดีพี่น้อง เออนะ คันมื้อใดเห็นมันเป็นหน้า กินอย่างเดียวสันนิษฐานได้เลยว่าอุ้ยนี่เครียดให้ผัวแท้เลยว่ะ เฮ้ยช่วยอยู่ <coughs> แม่มันนี่ไปบอกปื้ม <coughs> ขอโทษเด้อพี่น้อง เอาฮอดตอนซดหอมดอก พาพี่น้อง ม่วนใส่กันย่อยยำยาง พี่น้อง ขนมเส้นรอบนี้แซ่บแฮง มันกลับไปเหมามาอีกแล้ว แบบ มันสิถืกจังหวะพี่น้อง มันสิมีรอบแซ่บรอบบ่แซ่บได้ บางเทื่อเขาเฮ็ดผิดพลาดนี่ เส้นบ่เหนียวส่ำเก่าจั่งซี้ก็มี คันรอบใดคันเวินกินแบบเลขมันน่ะ เวินเบิ่งเลขมันน่ะ เวินก็ไปซื้ออันเบอร์เดียวกันมา แซ่บพี่น้อง เคล็ดลับการเลือกขนมเส้นของเวิน <laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวสิไปเล็มต่อเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิไปแล้วคลิปมันยาวค่ะ ยามโหลดมันโหลดยากเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิว่า กินให้มันหมดซะก่อนซั่นว่า กินอยู่พี่น้อง ยังสองตอน สิไปเล็มกินผู้เดียว แต่ว่าจั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสู่ผู้สู่คนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ